สีองค์กรชาวไร่อ้อยยื่นหนังสือขอเข้าพบนายภูมิธรรมชี้แจงข้อเท็จจริงช่วยเหลือเงินอ้อยสด120บาท ดูดูการผลิตป,ปี2566ทับ67เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารนะครับในเรื่องของเงินอ้อยสด120บาทนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหลายท่านนะครับฝากให้ช่วยติดตามนะครับในส่วนของเงินอ้อยสด120บาทนะครับจะได้หรือไม่นะครับหรือว่าในส่วนของการดําเนินการถึงไหนแล้วณตอนนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ4องค์กรชาวลรอ้อยนะครับซึ่งได้แก่สหพันธ์ชาวไรอ้อยแห่งประเทศไทยและทางสถาบันชาวไรอ้อยแห่งภาคอีสานสหสมาคมชาวลรอ้อยแห่งประเทศไทยและทางสมาธ์ชาวไรอ้อยแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งได้ทําหนังสือนะครับขอข้อพบรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชย,ยชัยชี้แจงในเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับในการขอความช่วยเหลือเกษตรกร,กรพี่น้องชาวลรอ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหาพ m 2.5 ในฤดูการผลิตปี2015-16ทับ6 7นั่นเองครับซึ่งในส่วนของข้อความที่จะส่งถึงรองนายกรัฐมนตรีนะครับมีระบุไว้ดังนี้นะครับนับตั้งแต่ที่ทางรัฐบาลน,นะครับมีโครงการสนับสนุนเกษตรกรพี่น้องชาวไรอ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา p m 2.5พี่น้องชาวไรอ้อยทั่วประเทศนะครับได้ให้การสนับสนุนนโยบายทางภาครัฐและสามารถนะครับลดปริมาณอ้อยไฟไหม้เพื่อแก้ไขปัญหาด้านมนลภาวะนะครับ โดยทำการตัดอ้อยสดสะอาดคุณภาพดีนะครับส่งเข้าหีบตั้งแต่ฤดูการผลิตปี2513ทั6 4ปีการผลิต2514ทั6 5และปีการผลิต2515ทั6 6นะครับตามที่ทราบแล้วสำหรับฤดูการหีบอ้อยนะครับในปีการผลิต2516ทั6 7นะครับซึงได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเมื่อเดือนเมษายนปี2517 ที่ผ่านมานะครับมีปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับรวมทั้งสิ้น8 2 1 6 7ล้านตันมีปริมาณอ้อยสดเข้าหีบนะครับรวม57.811ล้านตันหรือเท่ากับนะครับ70.36%และในส่วนของอ้อยไฟไหม้นะครับเข้าหีบรวมนะครับ24.355ล้านตันนะครับหรือเท่ากับ29.6 4เดอนั่นเองครับซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวนะครับจะเห็นได้ว่านะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไรอ้อยได้ให้ความร่วมมือนะครับในการตัดอ้อยสด ส่งเข้าโรงงานนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามนโยบายของทางภาครัฐนะครับในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับลดมลพิษรวมถึงนะครับแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับหรือ PM2.5 ให้กับทางพี่น้องประชาชนนะครับทั้งนี้นะครับดำเนินการต่อนะครับในเรื่องของนโยบายนะครับของรัฐบาลในการตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 ซึ่งทางพี่น้องเกษตรกรชาวไรอ้อยนะครับต้องแบกรับนะครับภาวะต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับจากอัตราค่าแรงนะครับในการจ้างตัดอ้อยสดนะครับที่สูงกว่าอัตราค่าจ้างในส่วนของแรงงานนะครับในการตัดอ้อยไฟไหม้นั่นเองและต้องแบกรับนะครับในการสูญเสียอ้อยนะครับจากการใช้รถตัดในบางส่วนนะครับซึ่งหากไม่มีแนวทางนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไรอ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เกงว่าในอนาคตนะครับจะมีแนวโน้มที่จะมีอ้อยไฟไหม้เพิ่มมากขึ้นอีกนั่นเองครับสำหรับ4องค์กรนะครับในฐานะที่เป็นผู้ดูแลนะครับผลประโยชน์ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวอ้อยทั่วประเทศขอความกรุณานะครับท่านโปรดพิจารณาครับและขออนุญาตท่านนะครับได้กําหนดวันและเวลาและสถานที่นะครับเพื่อให้ทางผู้แทนเกษตรกรชาวอ้อยทั้ง4องค์กรนะครับได้เข้าพบและชี้แจงในส่วนของประเด็นข้อเท็จจริงต่อไปอีกด้วยนั่นเองครับ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของเงินอ้อยสด120บาทนะครับในระหว่างนี้ก็รอทางนายภูมิธรรมนะครับรอรับหนังสือนะครับในส่วนของที่ทางสมาคมนะครับได้ยื่นไปในครั้งนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีการประชุมนัดหมายกันนะครับเพื่อหารือในส่วนของแนวทางนะครับเงินช่วยเหลือต่างๆนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหวังว่าจะมีข่าวดีให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ต่างรอคอยในส่วนของเงินอ้อยสด120บาทนี้นั่นเองครับ หากมีประกาศข่าวสารใดๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับทางเราจะรีดดำเนินการนะครับแจ้งข่าวสารให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันอย่างทันท่วงทีอีกแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเราและพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ